วันนี้เราจะมาทำปลาส้มนี่ค่ะปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆเลย ผ่าท้อง ทำความสะอาดขอดเกล็ดล้างให้สะอาดเลยให้หมดเมือก ใช้เกลือล้างนี่ค่ะตัวใหญ่ๆ วันนี้ปลาตะเพียนเราจะทำเป็นปลาส้ม ปลาส้มปลาตะเพียน นี่ค่ะอุปกรณ์ก็จะมีเกลือมีข้าวเหนียวมี กระเทียมค่ะ อันดับแรกก็เกลือลงไปเลย เกลือขยำไปเลยค่ะ เกลือขยำลงไปเลย ก็กระเทียม ขยำลงไปเลยล้างมือให้สะอาด ขยำลงไปเลยค่ะหมักไปเลยทำแบบบ้านๆเรา บางคนเขาก็จะเอาข้าวเหนียวยัดท้องเดี๋ยวเราขยำเกลือก่อน ขยำเกลือกับกระเทียมก่อน เกลือก็ประมาณช้อนช้อน ช้อนแกงอ่ะ หรือใครอยากเอาเค็มก็แล้วแต่เวลาทอดก็ไปล้างเอา ค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวค่ะตามลงไปเลย เหนียวก็ขยำไปนิดนึงหรือจะตำก็ได้ค่ะ บางคนเขาก็ใช้แบบนี้ค่ะบางคนเขาก็ตำ ค่ะ อันนี้เราเอาไว้หมักค่ะ หมักส่วนยัดท้องเราก็ทำอีก เอาไว้ยัดท้องอีกทีนึง ก็จะมีเอากระเทียมอย่างนี้นะคะ กระเทียม แล้วก็เกลือแล้วก็ข้าวเหนียวขยำ ขยำให้ให้เข้ากันแล้วก็เอาไปยัดที่ท้องมัน ยัดท้องปลาเลยค่ะยัดเข้าไปเลยข้าวเหนียวยัด ค่ะยัดเข้าไปนี้เลยยัดเข้าไปในท้อง ควักไส้ล้างให้สะอาด ค่ะ แล้วเราก็ ปิดฝาไว้เลย หมักเอาไว้สัก สองสามวัน บางคนก็หมักเอาไว้เป็น เป็นเดือนก็มี ค่ะจนกว่ามันจะเปรี้ยวอะค่ะ มันจะมีรสเปรี้ยวๆ พอเสร็จแล้วเราก็เอามาทอด นะคะก็จะมีข้าวเหนียว นะคะทำ ง่ายๆ คนก็ใส่ถุงขาย ตัวนึงก็ยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้า นี่ค่ะ ปลาส้มค่ะปลาส้ม ทำปลาส้มค่ะ ข้าวเหนียวก็ตำ ถ้าไม่ตำก็ขยำ
อะไรอ่ะ
นี่ค่ะ
ตับหรือเปล่าอันนั้นอ่ะโครงอ่ะ
ค่ะปลาส้ม ปลาส้มปลาตะเพียน นี่ค่ะตัวใหญ่ๆ ปลาส้มปลาตะเพียนนี่ค่ะ
มาผสมกับ